ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น ไปรับชมกันเลยครับ การลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มีอะไรบ้าง อสังหาริมทรัพย์ คือทรัพย์สินที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใดก็สามารถนำมาลงทุนได้ทั้งนั้น ที่สำคัญอสังหาริมทรัพย์มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกๆปี หลายคนจึงเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน เพราะมีความคุ้มค่าทำกำไรได้ดี ไปดูกันครับว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มีอะไรกันบ้าง หนึ่ง ที่ดิน สอง โรงแรม สาม คอนโด สี่ บ้าน ห้า ที่จอดรถ จะเห็นได้ว่าการลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มีหลายรูปแบบ ซึ่งผลตอบแทนที่ได้ก็จะต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับประเภทของการลงทุนและการบริหารจัดการ รูปแบบการซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน ได้รู้ไปแล้วว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน หรือว่าคอนโด ซึ่งอสังหาริมทรัพย์เหล่านี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจ และสามารถทำกำไรได้เป็นอย่างดี ซึ่งรูปแบบในการลงทุนเพื่อทำกำไรมีด้วยกันหลากหลายแบบดังนี้ ปล่อยเช่ารายเดือน ปล่อยเช่ารายวัน ซื้อไว้เก็งกำไร ซ่อมแล้วปล่อยขาย เป็นผู้ประกอบการ ลงทุนกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ เป็นการลงทุนที่มีผู้จัดการกองทุนเป็นผู้ระดมทุน และนำเงินที่ได้ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ตามที่กฎหมายกำหนด เช่น ลงทุนในที่อยู่อาศัย อาคารสำนักงาน โรงแรม คลังสินค้า หรือสนามบิน เป็นต้น ซึ่งกองทุนจะทำหน้าที่ในการบริหารทรัพย์สินที่ลงทุนไป หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว ก็จะนำรายได้มาแบ่งเป็นเงินปันผลให้กับผู้ลงทุน เฉลี่ยแล้วจะได้อยู่ที่ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่กองทุน เปิดข้อดีและประโยชน์ของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เป็นการลงทุนที่มีอัตราการผันผวนต่ำ และยังได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสม ดังนั้น จึงถือว่าเป็นตัวเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจ แต่สำหรับใครที่ยังลังเล ไม่มั่นใจว่าจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ดีไหม ลองไปดูกันครับว่าประโยชน์ของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์มีอะไรบ้าง เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจในการลงทุนครั้งนี้ได้ดี มี Passive Income ทุกเดือน ตัวช่วยลดหย่อนภาษีได้ ซื้อเก็บแบบเก็งกำไร มีความผันผวนต่ำ สามารถเป็นที่อยู่อาศัยได้ สิ่งที่ควรคำนึงถึงในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ สภาพคล่องตัว ใช้ระยะเวลาในการซื้อขายเนื่องจากอสังหาริมทรัพย์เป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างมีราคา กว่าที่จะขายก็ใช้เวลาพอสมควร ไม่ได้ขายคล่องเหมือนสินค้าประเภทอื่นๆ จึงมีสภาพคล่องที่ต่ำ ใช้เวลาในการหาอสังหาริมทรัพย์ที่ดี การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ต้องเลือกที่ทำเลที่ดีเป็นหลัก พร้อมด้วยราคาที่เหมาะสม เพื่อที่จะทำกำไร ดังนั้นจึงใช้เวลานานในการหาอสังหาริมทรัพย์ที่ดี ค่าใช้จ่ายสูง การซื้ออสังหาริมทรัพย์มีการลงทุนที่สูง หลังจากซื้อมาเพื่อรอเวลาขายจำเป็น ต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแล ระหว่างที่รอขาย จึงอาจมีค่าใช้จ่ายที่สูง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปอย่างไรฝากกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ